ครับ ตั้งแต่มาถึง 2-3 วันครับอาจารย์ ภาพรวมของการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างฮะ
ภาพรวมการฝึกซ้อม โอเค สนามพร้อม สนามมีถึง 14 สนามนะครับ แล้วเรามาตอนแรกนี่ก็มาเป็นทีมแรกที่เป็นต่างประเทศแต่เป็นเจ้าภาพ การซ้อมเนี่ย ดีมาก สนามก็คุณภาพดี มาตรฐานใช้ได้
ปัญหามีอะไรบ้างไหมครับตั้งแต่เดินทางมาถึงการความพร้อมของตัวนักกีฬาเองอาหารการกินสภาพอากาศ
อากาศค่อนข้างเย็น แต่ก็ไม่เย็นมาก เท่าที่เราคิด อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศา 13 14 องศาเนี่ย ก็เย็นสบายดีนะครับฝนก็ไม่ตกตอนที่เรามา 2-3 วันเนี่ย แล้วก็ อาหารการกิน ต้องบอกว่านักกีฬาเรา อินเตอร์มากนะครับ ถือว่าเป็นระดับนานาชาติทานอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทานอาหารไทย อาหารที่นี่ก็ ถูกปาก ใช้ได้ ทั้งที่โรงแรมและที่ร้านอาหารข้างนอกที่เรามาทานกัน นะครับ ดูแล้วนักกีฬาก็มีความ สุข แล้วยังไม่มีอะไรที่ เกินคาด นะครับ
สภาพบรรยากาศในทีมเป็นยังไงครับน้องๆโค้ช
ต้องบอกว่าตอนนี้ นักกีฬาของเราเนี่ยมี2 generation มีสองรุ่น คือรุ่นใหญ่รุ่นพี่ก็มีเอิร์ธเพียงทาน แล้ว <coughs> รุ่นเล็กก็มี อีก 3 คนที่มาแล้วยกเว้นลักษิกานะครับ จะเป็น แนทจะเป็นออมสิน จะเป็นไหมเนี่ย เขา 19-20 ถือว่าเป็น new generation เป็นรุ่นใหม่ ที่เข้ากันได้ดี และไม่มีช่องว่างระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง การซ้อมก็ดูพร้อมเพรียงตั้งอกตั้งใจดีมาก
โอเค